แน่ บางอย่าง ก็อยากตอบด้วยว่าบ่อยาก ตอบไปแล้วมันมีประเด็นตอบไปแล้วมันจะมีอะไรนี่เดี๋ยวแคปออกไปมันสิยากอืม แค่ออกไปแล้วมันจะลำบาก ใครจะไม่อยากเจอลูก ถามมาคือหาลูกมาคือหาลูกพอพี่น้องแค่บอกเรื่อง ไม่อยากพูดเรื่องลูกเพราะว่า ไม่มีใครไม่คิดถึงลูกหรอก แต่เมื่อมันเป็นแบบนี้แล้วมัน เราหาจังหวะดีๆฟังแผนดีๆแต่ถ้าจะไป บ่อยๆหรือไป พี่น้องบางอย่างมันก็บอกอะไรนั่นล่ะ ถ้าบอกไปอย่างมันก็จะเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบมันก็สิอิมลุงตุงนางกันวุ่นวายใช้ถุงกัน นะครับ ซึ่ง ไพ่สิบอกคือหอลูก แห้งโลเป็นสร้างพี่น้องไอ้บริชัยบ้านนี้ โอ๊ยผ้าไข่ไข่ คือไม่อยากไม่อยากพูดเรื่องลูกว่าใครจะไม่คิดถึงลูกมันคิดถึงอยู่แล้วแหละแต่ว่า ด้วยหน้าที่การงานของเรามัน หน้าที่การงานเขามันมันหลายแล้วกะ บางอย่างมันก็เบาอะไรอืม หน้าที่การงานพับประเด็นดอกพี่น้องแต่บางทีเราต้องปล่อยไปตามชีวิตจริงบ้าง ถ้าเราไปฝืนธรรมชาติมาก ปัญหามันเกิดขึ้นหลายพี่น้อง ปัญหามันเกิดขึ้นเยอะ เอฟ ซี ก็ส่งมาอีกเบิ่งอยู่ เอาไง โอ้ยพี่น้องกันไหนเนาะ มีคนถามมาเยอะมากว่าทำไมไม่เอาลูกมาสินะ โอ้ย ที่สุกบ่มีที่ใส่บุสร้างต่อ ขายตัวขายตัว ขายตัวขายตัวพี่น้องมาให้ <laughs> ถึงเวลา เดี๋ยวเขากับเขาจะเองพี่น้องใครไปดักโอ้ยเนาะ บอกว่าจะถามเรื่องลูกเรื่องลูก ถึงเวลาเขาก็มาเองเขาก็หูดอกพอเขาอยู่นี่เขาหูอยู่ดอก แต่นี่คือ อันนี้คือไม่ได้มีปัญหาอย่างใดพี่น้องแต่ว่า ทิชชู่กับบอมี่โอ้ย เสียดแม่นเสียนี่ ก็เลยให้ก็เลยห่วงให้เพื่อนเบิ่งนะโอ้ยนอนสูง ซื้อบัตรนะจ๊ะ <coughs> ส่งลิงก์เองนะครับ อี พี ที่สี่สิบสี่ เราจะเปลี่ยนเรื่องกันนะฮะ เราจะเปลี่ยนเรื่องจะมาขายตัวกันดีกว่า พี่น้องซื้อบัตรซอยข่อยเด้อ เจ้าอย่ามาพาข่อยไห้เด้อ ในเมื่อมันแบบนี้แล้วเราก็ไปฝืนธรรมชาติมากเราก็เอาพอดีพองามนะพี่น้อง เอาพอดีพองามเอาความจริงว่าสุดท้ายเราถ้าเราฝืนมากมันจะเป็นมันบ่แหลกบ่ทัวมันจะเป็นขาเป็นด้าเป็นยังกัน ข่อยบ่อยากให้มีปัญหากันข่อยอยากให้หักแพงกันนั่นแหละ พี่น้องพี่แนนรับจบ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 อยู่แล้วไม่มีปัญหา บางทีทำงานมาเนี่ยก็อยากอยู่กับลูกอยู่แต่ว่าบางทีมัน ด้วยโอกาสและเวลามันไม่ได้ และหลายๆอย่างองค์ประกอบ รอบข้างรอบแอว ซื้อตั๋วจ้าเดี๋ยวส่งลิงก์ให้นะจ๊ะ ขออนุญาตส่งลิงก์ให้นะจ๊ะ ส่งสลิปมาเลยจ้า เดี๋ยวส่งลิงก์ให้ครับผมจากบอสบิ๊กนะครับ บัตรราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับ ซื้อวันนี้ ดูวันที่แปดนะครับ มืออื่นสอบใหญ่ต้นอีกพี่น้องมันบอ ว่ามีอีก มีเวลาซื้อตั๋วอีกไม่กี่วันวันสองวันนี้วันเดียวสองวันนี้นะครับ วันสองวันนี้ ก็จะได้แล้วนะครับ พี่หน่อยผ้าคอยไฮไลท์โอ้ย <coughs> เศร้าบอก <coughs> เศร้ามาเรื่องอื่นไปขายตั๋วห้องมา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  ขายตั๋วขายตั๋ว ส่งตัวนี้เลยจ้า บอบบี้ส่งลิงก์เองจ้าสลิปมาแล้วบริษัทโตเกียวมิวสิกโอนให้แล้วก็ส่งลิงก์ให้เลยจ้า คุณประทินพรผมส่งลิงก์ให้เองนะครับ คุณ อะไรแน่นี่แม่พิกุลทองบอสบิ๊กส่งลิงก์ให้นะครับแม่พิกุลทองนะครับ ตอนนี้สมาชิกหนึ่งพันคนแล้วพี่น้องจะหนึ่งพันคนแล้วเย่เย่เย่ ส่งสลิปให้ก่อนนะครับ อย่าส่งลิงก์ซ้ำเด้อไม่งั้นมัน อย่าพาข่อยไห้อะไรพี่น้องช่วงนี้เขาเป็นผู้นำข่อยไห้ดูด้านบ่ได้เด้ บางอย่างเฮา แต่ว่าบางเทื่อมันก็เห็นแบบคืออย่างเมื่อกี้นี่ก็หลุดแล้วนี่ หลุดไปแล้วให้คนเบิ่งแล้วพยาบาลฟินแลนด์ โอ้ยเนาะ ซื้อบัตรเข้ามาเลยนะครับ อี พี สี่สิบสี่นะครับ ใครดู teaser เราบ้างครับผม teaser นี่เลยอยากให้ดู teaser ขออนุญาตเปิด teaser ให้ดูนะครับ <laughs> นี่เลยครับ teaser teaser พี่น้อง เลือดขึ้นยังนี่ นี่นะครับ เห็นบอพี่น้องเห็นบอ teaser เลิศ บอกเลยว่า teaser เลิศ ปาร์ส สารฟันซุ่มอิน ดีหน่อยถ้ากันแต่งยิ่งแต่งอย่างเนาะ ถ้ากันแต่งยิ่งแต่งอย่างเนาะ เออ ผู้นำไม่หอดดมกาวดมยางเนาะ เรื่องนี้จะมีเรื่องนี้จะมีแบบว่าเกี่ยวกับ สิ่งดำสิ่งเทาสิ่งไม่ค่อยดีปะปนไปหมดนะครับ เด็กเราได้แสดงหลากหลายหลากหลายมุมมองรอบนี้ แม็กซ์ลันเป็นใครก็ไม่รู้ต้องดูรับบทเป็นใครไม่รู้ แต่ที่สำคัญนะ เรื่องราวเนี้ย เหมือนจะถ่ายทอดผ่านซีแกมรุ่นแรกโตมาด้วยลีโอ และโตมาด้วยแม็กซ์ลัน อันนี้ spoil ไว้ก่อนประมาณนี้แต่ไม่รู้ไม่รู้โตแบบไหนนะแต่ว่า เรื่องราวมันจะประมาณนี้ บอกเลยว่าอย่าอย่าพลาดอย่าลืมอย่าพลาดนะครับ ห้ามพลาด เพราะวันนี้มานั่งขายตัวเอง ขายตัวเองฉ่ำๆ <coughs> อัชราพี่อัชราแจกตั๋วสิบใบป๊าด แจกไปแล้วมันก็ซื้อคือเก่า ส่งลิงก์อีกก่อนนะครับเดี๋ยวส่งลิงก์ผมขายตั๋วเองนะครับวันนี้ใครซื้อตั๋ววันนี้นะครับผมขายเองกับมือ เพราะว่าผมจะทยอยส่งลิงก์ให้แบบนี้ ส่งลิงก์ส่งลิงก์แม่ชุติมาวันทอง ขอบคุณแม่นะครับเดี๋ยวผมส่งลิงก์ให้แม่ดูไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับ เอฟ ซี พี่ตะกแตนขอบคุณพี่พาวินีด้วยนะครับ ขอบคุณคุณรัชนีบัวชุมนะครับผมส่งลิงก์ให้นะ ขอบคุณคุณนันทิพรด้วยนะครับผมส่งลิงก์ให้นะครับ ใครส่งสลิปปลอมระวังโดน มันบล็อกเด้อผมบอกไปก่อนเด้อ ผมส่งลิงก์ให้เองนะครับผมขายตั๋วให้เองนะครับตอนนี้ซื้อตั๋วตอนนี้ซื้อกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เลยเด้อ ซื้อขอยกับปล่อยกับมือข่อยส่งให้เองกับมือนี่ข่อยขายเองกับมือนี่ ขายเองกับมือแล้วนะครับ โอนแล้วรบกวนแจ้งสลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวบอสพี่อนุมัติให้ระบบระบบรันไปเรื่อยๆนะครับอนุมัติเดี๋ยวอนุมัติไปตามระบบนะครับบางคนอนุมัติช้าเพราะว่าสลิปมันไม่ชัดก็มีนะครับ สลิปไม่ชัด ข้อความไม่ชัด ไม่ชัดเจนในเรื่องสลิปมันก็จะช้าอยู่นะครับ ตอนนี้สมาชิกหนึ่งพันคนแล้วนะครับ อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วด้วยพี่น้องเด้อ อันนี้คือในกลุ่มนะครับ ในกลุ่มได้ มีรูปภาพออกมาแล้วนะครับอันนี้คือรูปภาพในกลุ่ม เดี๋ยวให้ดูกันนะ เดี๋ยวให้ดูรูปภาพในกลุ่มนะครับ ใส่ละ อันนี้คือรูปภาพในกลุ่มพี่น้อง นะครับอันนี้คือในกลุ่มนะครับรูปภาพโฆษณาเราเริ่มออกมาแล้วนะครับเห็นไหมครับ อันนี้คือในกลุ่มจะได้ดูก่อนนะครับ อันนี้รูปภาพโฆษณาครับพี่น้อง นี่ เรื่องนี้มีเรื่องภาษาไทยที่ชื่อว่ากูยังไม่ตายนะครับ เป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ I will survive นะครับกูยังไม่ตาย Life on the Learn นะครับคือชีวิตรักที่อยู่ในการเรียนรู้ชีวิตรักที่มัน ชีวิตรักและการเรียนรู้อะไรแบบนี้มัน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 มีหลายชื่อแล้วก็ความหมายมันจะดีมากๆนะครับความหมายจะดีมากๆเรื่องนี้ อยากพี่น้องได้ซื้อบัตรจองตั๋วแล้วก็ โอ้ยส่งลิงก์ก่อน ส่งลิงก์ก่อนจ้า ขออนุญาตส่งลิงก์จ้า ฝั่งนี้ก็เปิดน้ำล้นจ้าโอ้ยเนาะ ขออนุญาตส่งลิงก์นะครับรัวๆนะครับ ส่งลิงก์รัวๆคุณ คุณรินน่านะครับ